พี่เอด้ารู้ไหมครับ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ว่า
จริง ๆ แล้ว
แล้ว
จริง ๆ แล้วฉันคือ
จริงๆแล้ว
ลูกประธานสภาครับ
ก็ถูก ก็ถูก
จริง ๆ แล้วหนูคือ ลูกพี่ถนนครับ
เฮ้ย
ฮะ
นี่แหละ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วระดับหนนน่ะ
เดี๋ยวนี้แบบพี่เพิ่มนี่ไม่โทรหาแล้วนะ
หนนที่ดีคือหนนที่กูเฮ้ย
รถดีค่ะรถดี รถดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถดีอ่ะแฮชแท็กรถดีอ่ะ
รถดีค่ะรถคือถนนดีคือกู๊ดค่ะรถดี
เฮ้ย
เชด
ร่อน ต่อไปเรียกถนนไม่ได้ละต้องเรียกม้าละ
ม้าหนอนกับปลากูด
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วแม่หนู
กระเป๋า
งีงองนะ
มา
งองุนงา
นี่ไงขายหรือยัง
งายแง้ว
โอเคเดี๋ยวหนูไปไหนต่อนะ
เหี่ยวยิ่งอ่ะไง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 งอไงงูอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันสยามแล้วกันเนาะ
ง่ายงอ
โอเคค่ะ
เอ้ยโอเคค่ะ
เราว่าไงสมัย ลงมาขายองุ่นแป๊บนึง
กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปสยามต่อ
เฮ้ยเฮ้ยร่อนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉบับไปนั่นละ
ร่อนอยู่โอเคโอเค
เ
โอเค
ทำไมหนูชอบมีอะไรที่มันแปลกๆแบบ ชอบแบบที่คนอื่นเขาไม่เป็นกันนะ
อยู่ดีก็ขาขาเปี้ยว
ยาวเกินนะโจลี่ผมยาวเกิน
สามสี่แปด
สะดุดลื่นน้ำมันอะไรเงี้ยทำไมชอบเป็นที่คนอื่นเขาไม่เป็นกันวะ
ได้หกสิบค่ะสามสี่แปด
หกสิบบาทอะโอ้โหแพงเกิน
ส่งเลยไหมคะ
แป๊บหนึ่ง
ยอด
มาค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ลูกชิ้นจดได้
เออโอเคครับเกินน่าจะเกินพันแล้วนะเกินยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวตามมาอีกเรื่อย
ฮัลโหลค่ะ
ใช่ลงแล้วไอ เอส เค ก็ก็ เอส เค ไง
ไม่ไม่ไม่ยอด
ร่อนร่อนร่อน
ครับ
ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่
ว่าไงครับพี่
ถ้าถ้าสภาเรามีทำเป็นปลอกแขนหรือเป็นหมวกนี้ดีไหมแบบว่าจะได้ใส่เสื้อผ้าอย่างอื่นได้แต่ว่าก็มีไว้บอกว่าเออเราเป็นสภานะอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ได้นะจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเหมือนหน่วยงานอื่นอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาก็แบบใส่ชุดอย่างอื่นกันนะ ไปเวทนู่นนี่นั่นหนูก็เลยชอบใส่ วันเสาร์อาทิตย์
ตำรวจเขาก็มีมีแท็กห้อยไงมีแท็กตำรวจห้อยอะไรเงี้ยมีปืนมีมีกระเป๋าปืน
ใช่
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าของเราเป็นปลอกแขนหรือเป็นหมวกอะไรเงี้ยก็น่าจะดีเนาะ
ก็ดีครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ เพราะว่าแบบบางทีก็แบบไม่ได้ใส่ชุดสภาไง แต่ว่าถ้ามาทำงาน airdrop นี้ก็ใส่ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ก็คือเวลาอื่นเราก็ใส่ชุดอื่นได้แต่ว่าก็มี
ทำไมกุญแจรถเยอะจังวะ
เป็นหน่วยงาน
กุญแจรถเยอะจังอะกุญแจใครบ้างวะน่ะ
โอเค
นี่หนูมีรถเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าว่าว่าไงครับหมอ
เปล่าคุยกันว่าเห็นแบบหน่วยงานอื่นเขาก็มีแบบชุดไปเวทมีแบบใส่แท็กใส่อะไรให้รู้ว่าเป็นหน่วยงานเนี่ยของเรา
เอาจริง ๆ เรายัดได้ ก็อยู่ที่ว่ามีคนออกแบบให้เราหรือเปล่า
นั่นแหละ
จริง ๆ หมอไม่อยากไม่อยากใส่ฮูดแบบนี้ก็ได้ หมอก็ไปเอาไปหาทรงที่หมอชอบในร้านมา หมออยากได้ทรงไหนหมอหาโมเดล แล้วหมอก็หาคนทำเอาลายยัดลงไปใน
มีคนมาซื้อเพนค่ะ ขายเพนหน่อยค่ะ
รถรถสภาสี่ฮอสองรถตัวเองจักรยานหนึ่งจักรยานสองสุลต่านหนึ่งปุกปิกสองคามาโชหนึ่งโอเค ครบเลย
สามพันค่ะเรียกอะไรเอ่ย
รถสภาหกรถตัวเอง รถตัวเองหก
สมอนปลาเล็ก
จักรยานสองคามาโชหนึ่งปุกปิกหนึ่งสุลต่านหนึ่งอะไรเงี้ย คนอื่นที่ดูกุญแจน้อยอ่ะเพราะว่าไม่มีไม่ใช่หน่วยงานไงถ้าเป็นหน่วยงานก็ต้องดึงกุญแจตลอด airdrop จะลงละ
ปลาเล็กอะไรคะ
สวัสดีค่ะเมล่อน
สวัสดีครับ เราจะปิดการขายเพจและ เอ อี ดี ในอีกหนึ่งนาที
อ๋อหนึ่งนาที
พี่เอด้ารู้ไหมครับ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ว่า
จริง ๆ แล้ว
แล้ว
จริง ๆ แล้วฉันคือ
จริงๆแล้ว
ลูกประธานสภาครับ
ก็ถูก ก็ถูก
จริง ๆ แล้วหนูคือ ลูกพี่ถนนครับ
เฮ้ย นี่แหละ ลูกเลี้ยงไง ลูกเลี้ยง
แล้วพ่อล่ะ
เดี๋ยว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 
ลูกเลี้ยงไง นี่ไง ถนนที่ดี
บอกชื่อพ่อของเจ้ามาเมรอน
จริง ๆ แล้ว
หากว่านี่คือแม่ของเจ้า
พ่อหนูชื่อกูสเปิร์มครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่าวใหม่
เอาแล้ว เอาแล้ว ถนนที่ดีก็คือ
ถนน
ถนนที่กูนั่นเองครับผม เอาแล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยส่งข้อความหาพี่เลยก็คือแอบเข้าเมืองมาหาผู้ชาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมาหาพี่กูดเองโอ้ก็ว่าอยู่ช่วงนี้พี่กูดเข้าเมืองบ่อย
เห็นไหม
ไม่เคยไม่เคย
ระดับถนนมีแฟนทั้งทีนี่ ใส่ประธานสภาสูงสุดไปเลย
มันซ่อมรถไง
ลงจากรถแล้วก็ซ่อม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นไง เป็นไง ไม่ธรรมดาอยู่แล้วระดับหนนน่ะ
เดี๋ยวนี้แบบพี่เพิ่นี่ไม่โทรหาแล้วนะ
หนนที่ดีคือหนนที่กูเฮ้ย
รถดีค่ะรถดี รถดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถดีอ่ะแฮชแท็กรถดีอ่ะ
รถดีค่ะรถคือถนนดีคือกู๊ดค่ะรถดี
เฮ้ย
เช ด
ร่อน ต่อไปเรียกถนนไม่ได้ละต้องเรียกม้าละ
ม้าหนอนกับป้ากูด
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วแม่หนูก็จะมีสามคนในเมือง ทุกคนก็จะงงว่าตกลงแม่คือใคร
นั่นน่ะดิ โอ้โหแล้ว
เวียนเวียนกันไปเวียนเวียนกันไป
ร่อนรู้สึกไงที่มีแม่รุ่นราวคราวเดียวกัน
จริงๆแล้วเมลอน
รอวันรอรอวันที่ไม่ครบอ่ะ
คิดไม่ทัน
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยไอเราก็อุตส่าห์รออะไรวะเนี่ย
อุ้ยสามทุ่มตรงแล้วนะคะ ไหน airdrop อ่ะ
เอาหน้า บางจังหวะเขามีลืมกันบ้าง
หนึ่งนาทีกันมัน
เออหนูถามหน่อยได้ไหมคะพี่ว่า
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวโอเคไม่ถาม
ว่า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 
ว่าจุดขายยาอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้เปลี่ยนทุกเดือนเหรอคะ
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้ด้วยความสัตย์จริงไม่รู้เรื่องนี้อะไรพวกนี้เลย
พี่วิกเตอร์
ไป
จริงๆแล้ว
หนอนลูก
หนู
เจอกันที่อดฮะ
ไม่ได้เป็นสภา
ท้องเหรอ ท้องเหรอ
จริงๆแล้ว หนู
เป็นประธานบริษัทเหรอ
คิดถึงพี่
ขึ้นรถเร็วๆ
ว้าว
เร็ว
รถคันไหนวะ
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา